สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ เก้า อันดับนะครับของมีราคาชุดราชาแห่งเพลิงกาฬนะครับ เรียกว่าเห็นตัวกล่องก็รู้แล้วนะครับว่าชุดนี้โดดเด่นทางด้านลิซาดอนแน่นอนนะครับ เรียกว่าโดดเด่นมาตั้งแต่หน้ากล่องเลยนะครับ แล้วว่า เอส เอ อาร์ ที่โชว์อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งผมขอเวอร์เห็นเวอร์ชันญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นนั้นดูดีนะครับมากนะครับ เรียกว่า วุ้งวิ้งเหลือเกินนะครับ เรียกว่าใครที่เป็นแฟนคลับลิซาดอนเนี่ยห้ามพลาดกล่องนี้โดยอันขาดเลยนะครับอ่าและเราพูดถึงใบอื่นๆกันบ้างนะครับ เรียกว่าลิซาดอนโดดเด่นแล้ว แต่ใบอื่นๆเนี่ยก็ยังโดดเด่นไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับอ่ะเริ่มจากรายแรกนะครับ น้องป๊อปปี้นะครับ ราคาญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ สามพัน เยนนะครับ ราคาไทยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ ห้าร้อย นะครับ ความสามารถน้องค่อนข้างดีนะครับ เลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนฝ่ายเรานะครับหนึ่งตัวได้สูงสุด สอง ลูกนะครับ ย้ายไปที่โปเกมอนตัวอื่นของฝ่ายเรา หนึ่ง ตัวนะครับ เรียกว่าสองและสองย้ายสองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ย้ายจากตัวหนึ่งสองลูกไปให้อีกตัวหนึ่งสองลูกอะไรเงี้ยประมาณนี้ หรือว่าจะย้ายแค่ลูกเดียวก็ได้นะครับ แต่ไม่ย้ายเลยไม่ได้นะครับสำหรับเทคตัวนี้ เอาละใบต่อมานะครับ จะเป็นทางด้านของโอโมดากะนะครับ โอโมดากะเนี่ยเรียกว่า ผมมองว่ามันเป็นใบเปิด turn หนึ่งนะ ซึ่งค่อนข้างใช้ยากนิดหนึ่งนะครับ ราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ประมาณ สี่พัน เยน แต่ผมว่าราคาไทยก็ไม่น่าจะต่างเท่าไหร่จากน้องป๊อปปี้นะครับ น่าจะประมาณ ห้าร้อย นี่แหละ ไม่น่าเกินนี้นะครับ ก็ความสามารถคือจนกว่าจะจบ turn นี้นะครับโปเกมอนฝ่ายเราทุกตัวจะใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้นะครับ เลือกการ์ดพลังงานได้สูงสุด สอง ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรานะครับ ติดโปเกมอนฝ่ายเราหนึ่งตัวแล้วสับสำรับการ์ด ซึ่งผมมองว่ามันเป็นการ์ดที่เอาไว้ใช้สำหรับคนเริ่มหลัง แล้วก็ turn แรกด้วย ซึ่งเราไม่ตีอยู่แล้วนะครับ ก็ก็ใช้ปุ๊บแล้วก็เอาตินจี้มาแปะได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือเป็นการโกงตินจี้อย่างหนึ่งนะครับ อาจจะได้ใช้ในอนาคต แต่ว่าโดยรวมแล้วผมมองว่าค่อนข้างจะใช้ได้ยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น เอส เอ อาร์ นะครับ ของค่อนข้างจะดูดีอยู่พอสมควรเลยนะครับ เอาล่ะ ต่อมานะครับ จะเป็นทางด้านของโบทาวนะครับ อันนี้เป็นการ์ดจากชุด Triple Beat นะครับ แต่ว่ามาออกทองที่ชุดนี้นะครับ ราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ประมาณ สองพัน เยน แต่ผมว่าโบทาวเนี่ย deck ที่ใช้กันจริงๆจังๆเนี่ยก็เป็น deck เซอร์ไนท์นะครับ ราคาเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย นี่แหละ เออ สามใบนี้ห้าร้อยหมดนะครับ ซึ่งผมว่า ห้าร้อย ก็น่าจะพอสมเหตุสมผลนะครับ อาจจะสูงกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าใบนี้ผมประเมินไว้ก่อนว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ถึงเต็มที่เลย เจ็ดร้อย นะครับ ประมาณนี้ น่าจะเวียงเวียงประมาณนี้ แต่ผมตีไว้ ห้าร้อย ก่อนแล้วกันนะครับ กลมๆนะครับ ใบต่อมานะครับ เรียกว่าเป็นน้องป๊อปปี้นะครับ แต่เป็นเวอร์ชัน เอส เอ อาร์ นะครับ ซึ่งน้องน่ารักขึ้นนะครับ อ่าเรียกว่าไปนอนอยู่บนน้องช้างนะครับ เรียกว่าน่ารักขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมมองว่าป๊อปปี้ก็ยังเป็นใบที่ค่อนข้างจะใช้ยากนะครับ แต่ว่าน้องน่ารักมากนะครับ ก็เลยขึ้นราคาน้องขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็เขียนไว้ก่อนนะครับว่า เจ็ดร้อย ผมเชื่อว่า ต้องมีคนอยากได้น้องแน่นอนนะครับ ไปเก็บเอาไว้นะครับ อาจจะสวยงามประมาณนี้นะครับ เอาละใบต่อมานะครับ พีเจียนนะครับพีเจียนนะมันอ่านไม่รู้นะ คือตอนเด็กๆอ่ะผมอ่ะดูการ์ตูนอ่ะมันเรียกพีเจียนเลย แต่ว่าอันนี้มันก็อ่านเป็นพีเจียนนะครับ ก็ถือว่าอาจจะสำเนียงภาษาอังกฤษเมื่อก่อนอาจจะประมาณนี้นะครับ ราคาเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ สามพัน เยนนะครับ แล้วก็ราคาของไทยเนี่ยผมประเมินไว้ว่าประมาณ เจ็ดร้อย บาทถึง แปดเก้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ว่าใครใช้งานนะครับ แต่ว่าผมมองว่าพีเจียนเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่ความสามารถค่อนข้างดีนะครับ ความสามารถมัก search ของเขาเนี่ยคือใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกการ์ดที่ชอบไปสำหรับเราหนึ่งใบเอาขึ้นมือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ได้ทุก turn นะครับ แล้วก็ เรียกว่า search รัวๆได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่าตีนั้นไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ ใส่สองจี้ตีร้อยยี่แล้วก็สามารถพัง stadium ได้นะครับ อันนี้เนี่ยถือเป็นผลพลอยได้แล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีใครเอาขึ้นไปตีสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ได้อยาก พัง field ขนาดนั้น แต่ข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับของตัวพีเจียนก็คือค่าหนีนะครับไม่มีนะครับ เรียกว่าหลังจากที่มีโปเกมอนเราตายสักตัวเนี่ยก็ดันพีเจียนเนี่ยขึ้นไปข้างหน้าได้เลยนะครับ เราค่อยไปเล่นเล่นเล่นเราค่อยถอยเอานะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับเป็นจี้ไฟนะครับ แต่ปกติเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้จี้ไฟมานานแล้วนะครับ จนกระทั่งลิซาดอนมาเนี่ยนะครับทำให้ผมเชื่อว่าจี้ไฟใบนี้เนี่ยเรียกว่าน่าจะมีราคาขึ้นมานะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เยนนะครับ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยเนื่องจากจี้ทองไฟเนี่ยมันออกตั้งแต่ชุดนู้น ผมจำไม่ได้ว่าตอน Scarlet Violet เนี่ยออกที่ชุดไหนนะเออแต่ว่ามันออกนานมากแล้วครับ นานนานมากจริงๆนะครับ แล้วก็ไฟอันเนี้ยค่อนข้างสวยนะครับสำหรับผมนะ ผมมองว่าจี้ทองรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยชุดของ Scarlet Violet เนี่ยรุ่นของ Scarlet Violet เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เชื่อว่าน่าจะมีราคาแน่นอนนะครับ และตอนเรียกว่าแย่งกันซื้อกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตอนนี้นะครับใครอยากที่มีจี้ไฟสวยๆนะครับ เรียกว่าต้องแย่งกันซื้อเลยนะครับ เพราะว่าลิซาดอนเขามาแรงจริงๆนะครับ และต่อมานะครับลิซาดอนนะครับ เรียกว่าอันนี้เป็น ตัวที่เล็กที่สุดของลิซาดอนนะครับ เป็น เอส อาร์ นะครับ ซึ่งผมมองว่าใบเนี้ยผมเคยเห็นของจริงแล้ว ถือว่าเป็นใบที่ค่อนข้างสวยนะครับ ผมมองว่ามันสวยเลยนะครับ แบบวุ้งวิ้งขึ้นมาแล้วแบบ คือไอตัวที่เป็นเทอร่าทั้งหลายเนี่ยมันค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันมีความสามารถนะครับของเทอร่าก็คือไม่โดนตีตอนอยู่บน bench นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าตัวนี้จะจะแบบโดนตีก่อนหรือว่าอะไรนะครับ ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ท่าของลิซาดอนค่อนข้างตีแรงนะครับ ก็คือตีร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็บวกตามไพ่รางวัลที่ฝั่งตรงข้ามเก็บไปแล้วใบละสามสิบนะครับ ส่วน ความสามารถของลิซาดอนเนี่ยเมื่อทำการ อีโว ลงมานะครับ ก็หา Energy ไฟสูงสุด สาม ใบจากใน deck นะครับ เอามาติดให้โปเกมอนฝ่ายเราตามใจชอบนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะติดที่ลิซาดอนตัวเนี้ยสองใบแล้วก็ไปติดตัวอื่นอีกใบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็น rate อีกขั้นหนึ่งของลิซาดอนนั่นคือลิซาดอน ยู อาร์ นะครับ หรือว่าเป็นใบทองนะครับ ซึ่งผมอ่ะไม่รู้มีอคติหรือเปล่านะ แต่ว่ามัน หลายๆใบนะครับของสีทองเนี่ยมันสู้ เอส เอ อาร์ ไม่เอ้ยสู้ เอส อาร์ ปกติแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วของทองเนี่ยก็แพงกว่า เอส อาร์ ปกติอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับ ผมก็เลยเพิ่มจาก หนึ่งพัน นะครับ มาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสำหรับตัวลิซาดอนทอง แต่ว่ามันอาจจะเลยไปถึง สองพัน ได้ แต่ผมยังไม่กล้าฟันธงว่ามันจะถึง สองพัน กลัวจะให้ความหวังจนเกินไปนะครับ ว่ามันอาจจะไปถึงก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ใบที่ถูกต้องของตอนนี้นั่นคือ ลิซาดอน เอส เอ อาร์ นะครับ เรียกว่าผมมองว่าสวยงามมากนะครับ ซึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยราคาประมาณ สี่หมื่น เยน ถ้าตีแบบญี่ปุ่นเลยเนี่ยก็จะประมาณหมื่นบาทนะครับ ซึ่งผมมองว่าก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ ส่วนของไทยเนี่ยผมให้ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ แต่อาจจะมีลดลงมาหรือเพิ่มขึ้นก็แล้วแต่ว่ามันจะออกยากออกง่ายนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถล่มเปิดกันขนาดนี้นะครับ ยังไงสุดท้ายแล้วมันอาจจะลดต่ำมากว่า เจ็ดพัน หน่อยนึง ผมให้ต่ำสุดเลย ห้าพัน นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เรียกว่าน่าจะมีราคาอยู่ประมาณเลทๆประมาณนี้นะครับสำหรับโปเกมอนในชุดนี้นะครับ เรียกว่าลิซาดอนเนี่ยมาแรงจริงๆนะครับ ก็ใครที่เปิดชุดนี้นะครับ เปิดเยอะนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เล่นลิซาดอนค่อนข้างชัวร์นะครับแล้วค่อยไปหาของอย่างอื่นเติมเอา ไม่ว่าจะเป็นอาเซอุสหรือว่าจะเป็นตัวพีเจียนนะครับ ถ้าเล่นแค่พีเจียนก็คือเปิดบล็อกนี้อย่างเดียวเนี่ยก็เล่นลิซาดอนพีเจียนได้เลยนะครับ เรียกว่าพร้อมให้เล่นเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงตรงนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ